แค่มื่อนีร่คือเวนผอแก้วขึ้นเาเฮ<ะ>้ยไปเรียกขึก้นเขาไปเรียกอีกเลยอ๋อรรงสวค์ห้องสวร่านอีกเลยบ้านเนี่ยผนไปใชาบ้านนี่นั่นแหละแต่ยังไม่แล้วโอ้อ oh. พาหนออกมาจะเศร้าวพัวนองละไ่ด้วยอ,อ่มื่อนีร่เห็ดเรียกจะเศร้ามื่อนีร่เนาะน,นี่แล้วทั้งันต่างใจเห็ดเห็นเลี่ยวไวมันยังลายล้างอยู่ได้นี่ อ่าแล่แต่เม oh, kind of ื <go es wrote pais ans> <street> ah, ่อวานนี่พอน้องล่ะหลายคนเตื่อวานนี่เนาะโอ้เป็น6:00นเลยาโทเกือบแล้วบอ้อมเนาะคือตัดนี่น้องดาบ่ตัดก็บ่ได้บ่ฮะถ้าสิจกมันลูกดอกมันบ่อดถ้าเจากสิปานเนาะอปกติได้อันจเอาเนาะอ ชมปูนในอยู่จะชมปูนกับหัวบบดนี้เนาะบันเมื่อสีอารมณ์ดีจอยอารมณ์ดีแต่เศร้าเหมือนเนาะฟันยังบ่เมื่อยเนี่ยเฮ้ยนอนยังปุ้งเข้ามาเขายังปุ้งอานอนนอนบนหัวมืออ เปิดภาพขึ้นมาพี่น้องเลยอ้าวเจ้ามันยากาศช่วงเช้าๆพี่น้องเออนาะ้องๆทีมงานภักดเกียรติการมาเฮ็ดเวียแต่เช้าๆมืดเลยพี่น้องเลยเอ้ามืดนียคือว่าโบยกลมบันไดมืดพี่น้องว่านนี่ลมแห้งเลยพี่น้องเอยลงย,เยเาทางเงบิ่งที่ใบใบเพื่แต่ว่าปกติสามีกับลมเนี่ยพี่น้องเพราะมืออะไมันมีลมแห้งขนาดนนเจ้าเนาะ คนหะนึ่เบิดกราบทักทายสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีปารุงแล้วก็สบายดีเอีกันเบิร์ดสุขสุขคนบัตุสมองสุบอนวาซิวฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับข่าสู่ช่องยูทูบน้องตูไซปันสุกอีกแล้วพี่น้องเล้โดยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยังใไ้กับอยู่ทางเพื่อนของน้องไทละได้พี่น้องเด้อเนาะมีการเสี่ยมือวานนีกับอ่าอัพเดตพี่น้องเบิ้งเนาะการได้ปล่อยคลิปมาน้องจอยลงไปพี่น้องเสี่ยวพานอ่าน้องจอยคนได้เบิ้งเข่าคนนั่นแหละพี่น้องเยเนาะอ่าก็มีเอฟซีไล่คนเม็นทามกันเข้ามาพี่น้องเนาะอ่ะมันนี่กาเดี๋ยวสิเข่าไปทามน้องจอยเพคนนเบิ้งขึ้นนึงพี่น้องเอง แล้วก็มีเรื่องหนึ่งพี่น้องน้องไซอยากปรึกษานำเอฟซีพี่น้องเอ็หาเอาผู้ใดูุ้้นนะพี่น้องว่าคือน้องไซคนใส่สื่อแบบใดนะพี่น้องน้องไซว่าสิเปลี่ยนสื่อพี่น้องเนาะอ่าพามีแม่ของน้องไซแหละเพิ่นไปเบิ่งมอเบิ่งยังมาแต่ว่าเพิ่นก็บอกตลอดนาพี่น้องแบบว่าอ่า่นว่าคะแนนน้องไซเหตุยังกับคะแนนใส่สื่อตัวเองแหละ มันสีบบลุ่งโบอาบโบร้อง่ายกับโบเจริญจักเถื่อสันสักอย่างเนาะเสร็จแบบว่าคะแนนมีหนึ่งแล้วมันสีแบบมีคนมาอาอิจชาบอกเนี่ยคนว่าตรงนี้อย่างเนาะอาเข้ามาคือแบบว่าน้องตุ๊กใสชุดหดว่าน้องใสิเปิดหันอ่าแป้งรถกับหันน้องตุ๊ยใสใสสื่อของน้องตุ๊กใสเองแมนยูว่าน้องใสเป็นอาคนบริหารนั่นนี่แต่ว่าต้องหันใสสื่อคนอื่นใสสื่อชุดหมดว่าน้องใสมีเมียบอมีลูกบอ ก็ต้องหายใ่ซื้อลูกซื้อเมียหานาะพี่น้องดูว่าใส่ซื้อพอ่อซื้อแม่ซื้อน้องสั่นไปหานาะพี่น้องเนหะ็นเนาะในบันนี้น้องลูกไายกะกับมีหลายคนเนาะคนก็นกนบอกว่าอ่าน้องไส้ก็เปลี่ยนซื้อเนาะเปลี่ยนกับจักชิเปลี่ยน,ยน,น,ยนออได้พี่น้องเนาะเปลี่ยนตั้งแต่เห็นยูทูปมาเนี่ยเปลี่ยนสามสี่เถื่อนพี่น้องเห็นเนาะอ่าตอนแรกๆก็จะเปลี่ยนได้ไพี่น้องบ่าวบ่าวตโตบี้ ซาเนลบอกเพนะื่นเนาะสื่อแรกของน,อน้องไซายแต่การแจ้งอะไรบุจื้อน่เพี่น้องะเลยจนามาใส่น้องตุไซปัดนุกพี่น้องเยเนาะแต่บัดนี้น้องไซาว่าอยากเปลี่ยนบัดนี้เพี่น้องะเลยนะแต่นนนนนนหากว่าเอฟซีของทุไซเนาะมีผูプライแบบว่าพอซิฮู้มาเพื่อนเนาะอันใดเพี่น้องว่าเบิ้งออกแล้วการเม่นไ่บอกให้เรือพี่น้องะด้ยว่าน,อน้องไซควรใส่สื่อน่าได้ดีพี่น้องะเลยเนาะ คือเปาวเวียงนี่เพิ่นจะมีเงินเอฟซีได้เปลี่ยนให้ยกันเนาะในตะกี้ก็จะคุณไสยซื่อแนวใดแล้วบัดนี้จะมีเอฟซีเปลี่ยนชื่อให้จังไดงว่าเปาวเวียงใส่ใจกันแล้วไอเนาะฮะองใส่ก็จะสีหิดใส่ในอะไรพี่น้องเลยเอาไปหูคอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเลยเนาะองใส่ก็ขึ้นยังบอกพี่น้องไอ้จักรย์ใส่ซื่อแนวใดดีพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องวันนี้จะพาพี่น้องออาไปเดินทางเรื่อนทางการของอ่า ต้องใส,ส,ส่ลาน้อสวงเสาของนอ้องคนเห็ดเวี้ยพากันเห็ดนี่แน่วันนี้พี่น้องเลยเนาะเห็ดฮอตไซเด้พี่เราเลยนู้นพาดอนัดของเนาะเอาไปวันนี้พี่น้องเดี๋ยวขออุ่นส่วกันเลยเนาะมันขับไปกับฝาในเด็กพี่น้องเด้ฝากไปพี่น้องเปื่อความใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร ก่อนขาไปบึงรับชมคลิปนะับ่อนองเนาะที่สำคัญกระถามีมโฆษณาเด่นขึ้นกรบเบิงโฆษณานังเส้นแน่พี่นอยเองยไปนี้อไาม่สาญญาณเป็นอ่องเนาะกันได้เปล่ะาะบ้าบ้าไรสี่หานาทีเลยพี่นองเนาะเ <laughs> สียงตู่พป็นอยเอ้ยรเป็นตูต่ดังลิแถวบ้านนอง่ง เข็นไปสาคนหนึ่งมือนี่ห้าคนหนึ่งมื่นเนาะใละสบายดีเด้อน้งนี้ยไงนี่น้องอุดโอ้น้องอุดซักลายเรอวนะ็ถกฮไอ้กันเตมฮะไอ้กันเตมกันเตมมิเฟิร์อ้เรียกว่าซักลายเลยสิดอก โอ bert, me, no. ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวมีลายแล้วข่อยอายเลยข่อยเนาะแท้เมื่อนี่คือเวียนพัวแก้วคือ่ก้าวไปเวียคือ่ก้าวไปเวียอีกเลยโอ้วยห้องสวร่านอีกเลยบ้านเนี่ยเพิ่นไปชายวานนี่นั่นแหละแต่งงหมดแล้วโอ้เพิ่นไปแล่นเอกสารนั่น ท่อเงินพ่อสาวซุอนบ่ข้าไปเงี้ยโอ้เนี่ก็ไปอีกโดอ๋อ้เขาแกะไปอยู่ก้นเนาะคอเลเวลาคนซิ่กันก็บไปอยู่มอ้ายก็ไปอยู่เขาเกี่ยวเข่าเขาเกี่ยวเข่านาตัวเองคนละโอ้เกี่ยวแะไรแซว่าเกี่ยววันพาร์วะยักษ์คนนีเกี่ยวเข่าเปนชมนะืมนี่อยู่กันแต่เสียน้องหายน้องจด้วย จัดเล็กเตรียมไหนเนาะเตรียมที่คานข้าวข่านออกมาจะเศร้าพวกน้องล่ะไม่ด้วยมืมนี้เหดเวกจะเศร้ามัอนี้เนาะ แล้วตานมันตั้งใจเห็ดแฮมเลียวไ,ไวมันยังลายล้างอยู่ได้นี่ให้มเหลีวภายในปีนี้ขันเป็นไปได้เนาะขันมีงบเนี่ให้ปีหนาเลยวัดแต่มันได้อยู่ได้ขึ้นเลยปีหนานแล้วนี่น้องหล่าเมียเลยบอนั่น <laughs> แหละได้เลเียมเมียเลยเนะาะ มีหรือเปล่าผู้สาวฮะงบมีงบมีมีผู้สาวงบมีเสี๋ยวมีนะออหั่นว้าเนาะนี่เราม่มีผู้สา,า,าวเลยของอยา่างเนาะมีครบทุกอย่างครับเมียเอาตอนใดก็ได้เมียเนาะพอจะเขามีเงินมีครบทุกอย่างก่อนเออ่าตัวเองให้รอดก่อนไ่รอดเล อำหานเดนาดูนชีวิตแห้งเนาะขนาดนั้นหละร้ายมีขรอบครัวเนาะมาจักขานั่นขานี่ขานู่นอีกน้อยนีมีาลัเก็บอยู่แคนี้มันเมีอันปรยัดดีแค่มีแค่เมียหูจักความันนี่ได้เมียดีงคนได้เมียดีกับพาสามีเจริญผนว่า เออเบิงบ่งค่ะทางดานคนเทตานี่โอ้พอแล่แต่หมู่บ้านนี่พ่อน้องหล่ะใหลายคานเต๋อบ,บ้านนีน่เนาะโอ้เป็นหกโมงเลยอ่าทเกือบแล้วเกือบอ้อมเนาะน้นะนองชสยเลยคือว่าชีได้จะท้ำนั่นใน,นพนี่น้องสีเด็กราะว่าเบื้องคนชิบคนนั้นเห็ดว่านนี่มันอันคือว่าชีง่ายๆแนีว่าเทคานนะนะ มาแล้วพอดาดได้ลายคานเติมนเน<อ>าะเบื้องสมุด่านับเป็นห้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าห้อง,งเห็ดจนคำจนมืดเลยบ้านนี่นี่แล้วเฮ็ด กล้งคืนคันว่าเมื่อยกันใต่ไผ่เห็ดก็ได้อยู่เนาะก็เห็ดไวอ้นะไเเเดา้วว่าเาเห็ดนี้บุรีว่ะเจอเราพกันอึนร้อนบอตีพักกันดีดบ่ขึ้นแล้วเป็วาไปทางบุรีเลยไงในแลวบ้านเฮาเนาะ

Oh <laughs> ้น้องดาไม่ยังคือตัดนี่น้องดาบ่ตัดก็บ่ได้บ่ฮะถ้าหาสิจอกอ่ะมันลูกดอกมันบ่ซอดแต่ถ้าหอกอ่ะสิานเนาะโอปกติไดอันจอกเอาเนาะโอนี่ลูกดอกมันจอกบ่ซอดก็เลยปาโหข่อยแหลกงงมาต่ดนเนาะโอ้ยปาอยู่คือเฮ็ดหยังวะเอ้ยคือปาหยังวะเนาะ น้องพี่น้องอยังเออนี่จากชิไดายชั้ใดพี่น้องทาเบิองน้ำกันอีกเนาะดุลน,น้ำกันพี่น้องไอ้ต่ละคันแต่ละตอนพี่น้องเอ้ขันห้องก็ยังบ่ได้เททำพี่น้องเทคานขันห้องนี้นะยังบ่ทันได้เทได้ก่อซ้ำเดีวนี้ก็ยังก่อมาแล้วีกซ้ำนี่ครับพี่น้องเนาะ ยังน้อยหนึ่งนี่กน้องจ้อยบอกปนัดว่าแล้วแล้วว่าวานี่มัเ้ยง้ปนันบอกก่อเล้วแล้วบ่าวานเราหาป่าว่าสิก่อแล้วได้บานนี่ยเน่ตายอ้ยจะก่อเล้วทำไมเมาเมาเทคาน้องจันน่นเอาควนมาเอา้วนมาเเอาฉวนนี่ก่อนเอาฉวน้เขาให้ได้ก่อน ลกูกตีเ,เ,นนนเนื้อกอเผาแจ้น้ำฮึหัวแบบชมพูนั่งอยู่จะชมพูนกหัวแบบไหนเนาะปันเมื่อซีนอารมณ์ดีจอ,อ,อยอารมณ์ดีแต่เศร้าเหมือนกัเนาะ <c oughs> ปัน,ย,น,ย,นยังบ <c oughs> ่เมื่อคืนเนี่ยบเฮ้ยบ่นอนยังปุ้งชาวมาเขายังฟุ้งอานอนนอนบ่หูวเมื่อ ปูกเอาล่ะจะทําได้แหน่แล้วปูกนอนจนบ่ฮู้เมื่อทีบเลยอ่าเถอะอ้าวไว้แน่นว่าพันยังมาบอกค่อยว่าสิซื้อเลขนี่มื้อนี้เลข400ล้านเด้นี่มื้อนี้6โตเด้นี่อืออันนี้กินหมูมนเนาะบ่ได้ว่า่หมูกระทะกินเด้ซืซกินเลย พาไปเที่ยวหมุกโู้ไปบ่อเที่ยวหมุกคุณเจ้าเคยไปบ่หลวงจอย,ยไปเกิดมาไม่เคยไปจักเทือบอ่ไม่ฮะขี่คันไดเรือน <c oughs> เคยบ่ขี่คันไดเรือนมั่งจอยฮ <c oughs> ะไปบ่หลวงจอยขี่คันไดเรือน <c oughs> ไปลองมึงบ่ <c oughs> เคยเห็นอยูบอ่บ่คันใดเลือนเนอะ,อะ ให้โท,ทศรศัพท์โทรศัพท์นบอกไม่เห็นบท่าไรครับทั้งมดพาไปขึ้นนี่ขึ้นเป็นอยู่บ <c oughs> อกคตเกิบบอ,อ,อ,อกฮะ <c oughs> มันเข่าห่างเป็นเห็นได้เข่าห่างมันนยันห่างเป็นเปืือกตายไหมครับว่าถอยสารจริงแล้วนะแล้วมันยังมาแล้วบางเกิบชุ่มจับบนเปืือกในเข่าไปได้ทอดเกิบแล้วแบบนี้อ้าว <c oughs> <c oughs> จะงอยห่างคนเปลือบมาได้เล้วนี่เพราะว่าได้เรือมันสอดได้เชื้อมาเยอะนี่ม่นเชื้อมาเยอะถึงนี่เกิดบากคนเปลือนมันบ่ได้แบบนี้้ขึ้นขันได้เรือนนี่มันสอดเลยัปบำเพ็ญแล้วห่างมไปบำเพ็ญแล้วขึ้นลิฟต์ขึ้นขันได้เรือขึ้นลิฟต์ เ๋้าเพือนน้องเพื่อนน้องหลานนี่เ้วคอยถือเลขคอยเห็นนิบรลดไปเห็นนิบผิดทั่วข้นใดเลื่อนไห้เลยขื้เลขจะเว้าขื้เลขกเพราแก้พคนออกไปแต่เศร้าผมบอ ท้ายสิก่อปันนี่ทองอืมทองก่อลุยลุยลุยประมาณเจ็ดนาทีนี่น้องถวยกะว่ากำหนดให้1ิบนาทีสามนาทีแล้วเนาะ 依靠不胜理解。 thì đang nó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không แแล้วแ่อนและสิชานที่เจ้าบ้านีเจ้าเนาะบ้าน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 นนกได้้นบ่มาจะเข่ามไดีเสียงเข่าไปหาดีคอยเบิ่งเท้าวะนี่าเท้าทำเป็นหอกมุงบุญแจวหดอก้านี่เล่าแม่จะเข่าฝงเนาะชาวลายได้ จะมา่บ้ยังไงเต้นโดนดอาเปิดรดจะเข่าคลิปข่อยกับพอเข่าคลิปข่อยนี่พราแห้งติลิกระซิบนี่ยานยุ่งเลยมีลำวงพ้อมีต่อ ใช่เข so ้าไปจวนแล้วมันเลยอาคือเหตุร้ายแทบบุญขม่าวคนละบ้านบ่คนละบ้านบหน่อยอ๋อ้ัดหาคนตีไปดูอืมเช็ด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 ่พี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องคลิปนี้การอัเด็ดพี่น้องเบ่งช่วงเศร้าเรา้งเนาะ ข่าวมัอนีก้กับออกมาจะเศร้าเนี่พี่น้องนี่มานี่เนาะเดี๋ยวน,อนอ้องพันกกำลังเริ่มลงมือเหดเวีย,เเยด,ด,ด,ยด,ดเหตงานพี่น้องเลยเนี่ยเสียมโคตรลอกโคตเล็กของน้องหลาน้องเนาะเอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กันงูใส่กรได้คอตัวจุกชีปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะของดาวก็าเป็นไปนโคตรเ,เล็กเพื่อนพี่น้องเลยแต่เขามีพญ,ญาเจ็บุญทันใดนะพี่น้องในเฉลี่ยหรือทบทืบ่นสั่งบานสั่งเฮือนของน้องสายล่าพี่น้องน้องขัติดต่อพี่น้องสายได้ด้วยก่นเองสายกันยินดีเป็น สะพานบุญหายเอฟซีทุกคนทุกฐานนะเพื่อนเนาะโดยคลิปนี้กับพี่ภาพบังกายก็กต้องขอโทษขออภาัายลายพี่น้องขอพอชิมนาขอขอบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีเบอร์ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องไายตั้ต้นจนจบฝากพ,พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์น้องชายแนบหน้องเอ้ยขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางปลอดภัยบุญนักาษาเทวดาคุ้มครองเด้อร่ำรวยร่ยำบุญวัฒชุกุลชุกพลน้องเอ้ยโดยสุดท้ายนี้ก็ใส่ข้อกล่าวคำว่า sabadi sabadi